สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็วันศุกร์ เช้าของวันศุกร์ที่ 11 พฤศจิกา ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ มื้อนี้ก็ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว ข้าว กข.6 ข้าวเหนียวครับ จากกรมการข้าว เฮ็ดนาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี หัวอาหารสารเร่งก็อยู่ในพืช อยู่ในอันพื้นที่สวนก็ตามนี้แหละครับ การดำเนินชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว็น ก็รออีก 2-3 มื้อครับ ข้าวยังบ่ทันได้เหลือง บ่ทันได้แก่คัก ตรงอันคอฮวงก็ยังมีหม่องเขียวๆ ครับ ยังบ่ทันได้สุกเบิดนะครับ ถ้าบางฮวงก็ยังเขียวอยู่ครับ สุกบ่ครบ สุกบ่ส่ำกัน ฝั่งทางนี้ก็ข้าวก่ำ ข้าวเหนียวดำลืมผัว เกี่ยวไปมื้อวานนี่ครับ มื้อวานมื้อก่อนสองคนผัวเมีย ไร่กว่าๆ ครับ อยู่ฝั่งทางนี้ เกี่ยวแล้วเบิดแล้วครับ เกี่ยวแล้วเบิดแล้ว ฝั่งทางนี้ ข้าวเหนียวดำ ข้าวก่ำ บัดนี้ก็เลยย่างลงมาเบิ่งว่า อีกจัก 2-3 มื้อละ เกี่ยวได้เลย แต่คันแม่นว่าสองคนผัวเมียกะไปหาไฮ่ที่มันแก่ๆ เนี่ย ไฮ่แก่ๆ ก็คือไฮ่อันที่น้ำมันแห้งก่อนหมู่ ก็เลยย่างลงมาเบิ่งนี่ล่ะ ข้าวสูงท่วมหัวเด้นี่ครับ สูงท่วมหัว ตลอดแนวครับ อันนี้ 2 ไร่กว่าครับ สองคนผัวเมียพากันดำง่อมๆ ผลสำเร็จแล้วกะหาจะเก็บผลผลิตเลยครับ ก็เลยมาเว้าสู่ฟัง ถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้า การเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ฟ้าทางปลอดเคมีสารพิษ อยู่กับธรรมชาติอยู่แบบใด ร่วมแบบใด ระบบนิเวศมันก็สิเกื้อกูลกัน ผืนป่าท่งไฮ่ท่งนาครับ ประมาณนี้ล่ะ เอา อันนี้ก็เว้าสู่ฟังสนอกว่า ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่ติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ